ไม่มีใครจะยืนหยัดต่อหน้าเจ้าได้ตลอดชีวิตของเจ้า เราอยู่กับโมเสสมาแล้วอย่างไร เราจะอยู่กับเจ้าอย่างนั้น เราจะไม่ละเลยหรือทอดทิ้งเจ้า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด พี่น้องพระสัญญาข้อนี้เป็นพระสัญญาที่ทำให้เราอุ่นใจมาก พี่น้องในโลกนี้นะเราต้องยอมรับนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้ยุติธรรมสำหรับเราเสมอไป บางครั้งเรารู้สึกว่าเราถูกบีบ เราถูกกดขี่ เราถูกข่มเหงด้วยอะไรก็ตามนะบางครั้งเราทำงานอยู่เราอาจจะรู้สึกว่าเราถูกข่มเหงจากเพื่อนร่วมงาน หรือเราได้รับความไม่ยุติธรรมจากหัวหน้างาน เราได้รับความไม่ยุติธรรมจากที่ที่เราอยู่นะเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะต้องพึ่งพาอยู่ภายใต้ผู้อื่น และเราก็รู้สึกว่าเราอาจจะถูกบีบบังคับหรือถูกปฏิบัติด้วยอย่างไม่ยุติธรรม พี่น้องเราไม่ต้องพยายามที่จะร้องเรียกหาความยุติธรรมด้วยตัวเองนะคะมีหลายคนมากพี่น้องที่เขาถูกข่มเหงเขาถูกกระทำอย่างไม่ยุติธรรมเลย ถึงแม้ว่านำไปขึ้นลงขึ้นศาลกฎหมายก็ไม่ได้ยุติธรรมสำหรับเขานะคะเพราะว่าหลายครั้งคนที่มีเงินก็สามารถที่จะเปลี่ยนข้อกฎหมายแล้วเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ แต่เราอาจจะไม่มีแล้วมันทำให้เราสู้เขาไม่ได้ พี่น้องไม่ต้องกังวลนะคะถ้าเรารู้ว่าเราไม่ได้ผิด ถ้าเรารู้ว่าเรามีชีวิตที่ชอบธรรมพี่น้องอธิษฐานบอกพระเจ้าเลยนะคะบอกพระเจ้าว่าพระเจ้า คนนี้ปฏิบัติกับลูกอย่างไม่ยุติธรรมเลย แต่ลูกจะไม่ไปร้องเรียกเอากับเขา แต่ลูกทูลต่อพระองค์เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ยุติธรรม พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่ข้างลูก พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ตัดสินพิพากษาอย่างชอบธรรมมาก บางครั้งความคิดของลูกเองต่อเขา มันอาจจะไม่ยุติธรรมไม่ถูกต้อง แต่พระองค์ทรงรู้จากลูก พระองค์ทรงรู้จากเขา แล้วพระองค์ทรงรู้ว่าใครถูกหรือใครผิด ถ้าลูกผิดขอพระเจ้ายกโทษ แล้วก็ให้เราเข้าใจในส่วนของเรา แต่ถ้าคนอื่นกระทำผิดต่อเรา ขอพระเจ้าตัดสินอย่างยุติธรรมนะคะพี่น้องเรื่องนี้เกิดกับข้าพเจ้าหลายครั้งมากนะคะข้าพเจ้าไม่ได้พยายามแก้ไขหรือแก้ต่างเองพี่น้อง แต่ข้าพเจ้าบอกพระเจ้าทุกสิ่งแล้วบอกว่าพระเจ้าลูกเชื่อวางใจในความยุติธรรมของพระองค์และพระองค์จะทรงทำสิ่งที่ถูกต้องให้กับลูก พี่น้องทุกครั้งพระเจ้าแก้ไขให้หมดนะคะข้าพเจ้าได้รับความยุติธรรมที่มาจากพระเจ้า พระองค์ทรงแยกแล้วก็พลิกสถานการณ์นะคะให้เราได้รับความยุติธรรมอย่างชอบธรรมนะคะข้าพเจ้ารู้ว่าเราไม่สามารถวางใจในมนุษย์ได้นะคะมนุษย์ก็มีความลำเอียงมีอะไรหลายสิ่ง แต่ข้าพเจ้ารู้ว่าข้าพเจ้าสามารถวางใจในพระเจ้าได้ 100% พระเจ้าไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย และพระเจ้าช่วยกู้ข้าพเจ้าทุกครั้งนะคะที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรม เพราะว่าข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความชอบธรรม ไม่มีสิ่งใดในพระองค์เลยที่จะลำเอียงหรือไม่ยุติธรรมนะพระเจ้ายุติธรรมเสมอ แล้วถ้าหากเราคนใดที่เราคิดว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรมกับเราเลย พี่น้อง เราต้องเปลี่ยนท่าทีใหม่ บางครั้งอาจจะเป็นตัวเราเองนะคะที่ เราอาจจะมองตัวเองดีแล้วก็ควรจะเป็นอย่างนี้นะคะแต่พระเจ้ายุติธรรมเสมอนะคะถ้าเรารู้ว่าเราไม่มีสิ่งใดผิด ความยุติธรรมจะมาถึงพี่น้องแน่นอน เพราะฉะนั้นให้เราอดทนรอนะคะให้เราอดทนรอพระเจ้าแล้วบอกพระองค์อยู่เสมอ ยกย่องพระองค์ว่าพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของลูก พระองค์ทรงยุติธรรม พระองค์จะให้ความยุติธรรมนั้นกับลูก พระองค์จะช่วยลูกแก้ไขในสถานการณ์ที่มัน ไม่ยุติธรรม แต่พระเจ้าจะทำให้ ลูกได้รับความยุติธรรม เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการพิพากษา เป็นพระเจ้าแห่งความชอบธรรม และพระองค์จะทำสิ่งที่ถูกต้องสำหรับเรานะคะเพราะว่าพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งหรือทอดทิ้งเราเลย พี่น้องพระองค์บอกเราว่าไม่ว่าเราอยู่ในช่วงเวลาไหนนะคะสถานการณ์แบบไหน ให้เราเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด เพราะว่าความช่วยเหลือของพระเจ้าจะมาทันเวลา เพราะว่าพระเจ้าจะให้ความยุติธรรมกับเรานะคะพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะให้ความยุติธรรมกับเรากระจ่างอย่างเวลากลางวันนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีความมืดในชีวิตของเรานะคะทุกสิ่งพระเจ้าจะคลี่คลาย ขอให้เรารอเวลากับพระองค์นะคะแล้วก็ขอให้เราวางใจในพระองค์และให้เรานั้นสรรเสริญพระองค์เสมอว่าพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ